ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวมากมายเท่าไร ส่งเพลงนี้ไปคุณได้ฟังแทนกำลังใจ
อ่ะ นี่อะไรล่ะเนี่ย โอ้ ให้ไปรับเงิน ลืมไปเลย คุณดีนี่คะ อ๋อ อ่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ รับเงินนะคะ สามพันหกเองเหรอคะคุณดีนี่ ใจเย็นๆค่ะ นี่ตาย คุณครูกุ๊กไม่รู้เหรอคะว่าตอนนี้นะคะกระทรวงเขามีมาตรการนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนนี่แหละค่ะใจเย็นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเขามีประกาศยังไงออกมา หรือว่าเขามีผลลัพธ์ยังไงออกมานะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราคงรู้นะคะ ใจเย็นๆนะคะ จริงเหรอคะคุณดีนี่โอ้ดีใจจังเลย เดี๋ยวดูเดือนหน้าเรามาดูกันอีกทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณดีนี่ขอบคุณค่ะ คุณดีนี่คะ วันนี้ มาก่อนเลยจะมาขอรับเงินเดือนค่ะ อ้าวครูกุ๊กนี่ค่ะ เงินเดือนเดือนนี้นะคะ นะคะ อ้าว ครูดีนี่ไหนว่าจะมีการแก้ไขเรื่องเงินเดือนไงคะ แล้วแล้ว ยังได้เท่าเท่าเดิมอยู่เลยค่ะ อุ้ยนั่งก่อนค่ะนั่งก่อนครูขานั่งก่อน ไอ้ที่ครูดีดีว่าแก้ไขนะคะ แก้ไขแล้วค่ะ คืออย่างนี้นะคะเขาบอกว่าไม่ต้องประกาศว่าในอินในเว็บไซต์นะคะ ว่าเงินเดือนเท่าไหร่ ไม่ต้องประกาศค่ะแล้วก็วิธีแก้ไขส่วนที่ว่าได้รับกันอยู่แล้วนี่นะคะ ก็คือรับไปเท่านี้ก่อนนะคะ รับตามเดิมค่ะ ครูดีนี่คะ มันจะเป็นไม่เป็นครูดีนี่แล้วนะคะ มันจะเป็นดีเป็นหนี้ค่ะ เพราะอะไรวันนี้นะคะ เสื้อก็ไปถอยมาใหม่นะคะ แล้วก็ไป ผ่อน ซัมซุง Pro Max สิบสองเดือนค่ะ โอ้ตาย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  นี่เหรอคะวิธีแก้ไข
Propagandy อบรมละครรู้เท่าทันสื่อสุดฮาจากคณะละครมาร็องดู สนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย